สวัสดีครับ อยู่กับ YouTube ช่องเบนซ์ซีดีวัวชนนะครับ เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ในรอบเดือนมกราคมวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมนี้ จะมีวัวรอบศึกวัวใหม่ไฟแรงรุ่น สามร้อยแปดสิบ กิโลครับ มีทั้งหมด แปด ตัวครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กับหมายเลข เอ หนึ่ง นะครับ ดุกด้างสมองกลค่ายโชคอิทธิกรนะครับ เดี๋ยวเราสอบถามน้องชื่ออะไรครับ
ออมครับ
น้องออมน้อง
โฟกัสครับ
โฟกัสนะครับอ่าดุกด้างสมองกลนี้เป็นวัวมาจากจังหวัดไหนครับ
พัทลุงครับ
พัทลุง อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าหกปีครับ
ห้าหกปี
ครับ
สไตล์การชนของดุกด้างสมองกลนี้เป็นสไตล์ไหนครับวัวสไตล์ไหน
ไปหน้ามาหลังได้
ไปหน้ามาหลังนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี หน่อย
ฝาก เอฟ ซี สุโขทัยและทางใต้เป็นกำลังใจให้ดุกด้างสมองกลด้วยครับ
ครับ ก็นี่เป็นหมายเลข เอ หนึ่ง นะครับ ดุกด้างสมองกล
ครับ
ค่ายโชคอิทธิกรนะครับวัวรอบวัวใหม่ไฟแรงสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงรุ่น สามร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ เดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมของดุกด้างสมองกลนะครับครับก็เป็นสภาพความพร้อมนะครับ ของดุกด้างสมองกลค่ายโชคอิทธิกรนะครับ จะทำการแข่งขันคู่แรกบัวรอบนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมายเลข เอ สอง กันต่อเลยครับ ครับก็ตอนนี้เราอยู่กับหมายเลข เอ สอง นะครับบัวรอบรุ่น สามร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ ชื่ออะไรครับน้องโต้ง
โคนินเพชรดีเซล ไอ้ลูกดำ ค่ายโคสอรุ่งเรืองภูทับเบิกครับ
จากค่ายเสียลุ่งนะครับภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับอ่าไอดีเซลนี้เป็นวัวมาจากไหนครับ
ครับ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อายุ
อายุประมาณห้าปีครับ
ห้าปีนะครับ ลักษณะการชนเป็นไงครับ
ชนเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเนาะก็ฝาก เอฟ ซี หน่อย
ฝาก เอฟ ซี ชาวภูทับเบิกสุโขทัยและภาคใต้ช่วยเป็นกำลังใจให้ไอ้ลูกดำด้วยครับ
อืม
วัวรอบ สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัมครับ
ครับก็จะทำการชนวันที่ ยี่สิบห้า นี้เนาะ
ครับผม
กับค่ายโชคอิทธิกร
ครับผม
อ่าลังศาสตร์เอ๊ะไอ้สมองกลเนาะ
ครับ
กับกับค่ายโชคอิทธิกรสุโขทัยนะครับ ก็เรียนเชิญเป็นกำลังใจให้กับชื่ออะไรนะครับ
ไอ้ลูกดำครับ
ไอ้ลูกดำนะครับ เดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมไอ้ลูกดำครับ ครับก็เป็นสภาพความพร้อมของไอ้ลูกดำนะครับ โคนินเพชรดีเซลนะครับ ค่ายโคสอรุ่งเรืองภูทับเบิกเพชรบูรณ์นะครับ เสียรุ่งนะครับภูทับเบิก ไปทำการชนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ คู่ที่สี่นะครับ ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไอ้ลูกดำค่ายโคสอรุ่งเรืองภูทับเบิกเพชรบูรณ์ ครับก็ตอนนี้เราอยู่กับผู้สมัครหมายเลข เอ สาม นะครับสำหรับวัวรอบ สามร้อยแปดสิบ กิโลครับเราอยู่กับ เอ สาม กับพ่อคุณครูเนาะครับก็อ่าอันนี้คือแดงงามเศรษฐี
ครับ แดงงามเศรษฐี
ค่ายโคคุณครูครับหมายเลข เอ สาม นะครับ
ครับ
ก็ สอบถามพ่อครับอ่า เป็นวัวมาจากที่ไหนแดงงามเศรษฐีเนี่ย
บนดอยครับ
บนดอยพ่อมองกล้องหน่อยบนดอยเนาะ
บนดอย
บ้าน
บ้านอะไรเจดีโค
เจดีโคจังหวัดตากเนาะ
จังหวัดตาก
อืม วัวดังมาหลายตัวเนาะเจดีโค
ดังมาหลายตัวแล้ว
ก็ที่เห็นล่าสุดก็คิงคองนะ
เนี่ย
ชนะไฟล่าสุดเป็นวัวดังมาจากเจดีโคนะครับก็แดงงามเศรษฐีเป็นวัว การชนแบบไหนครับพ่อ
มันมีปลาย
มีปลาย วัวใช้ปลาย
ใช้ปลาย
เนาะ ทอข้างไหมครับ
ก็มีมั่ง
มีมั่งเนาะ อ่าเชิญชวน เอฟ ซี หน่อยวันที่
เออ
ยี่สิบห้า
ไอ คนบนดอยอะลงมาเสียไอ แดงงามเศรษฐี ให้เป็นกำลังใจหน่อย
อ่า
จะได้ดังเหมือนยังไอ้ กิงคองกิงคอง
คิงคอง เดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมของแดงงามเศรษฐีกันครับ
เออ
ครับก็เป็นสภาพความพร้อมของแดงงามเศรษฐีนะครับ ค่ายโคคุณคู่นะครับจะพบกับ อ่า ไอ้ไอ้ปลดหนี้
ปลดหนี้
ค่ายโคทะเลหลวงนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ผู้สมัครหมายเลข เอ สาม นะครับแดงงามเศรษฐีค่ายโคคุณครูนะครับก็เป็นวัวมาจากบ้านเจดีโค จังหวัดตากนะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ มาร่วมมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับแดงงามเศรษฐีค่ายโคคุณครูกันนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ รอบบ่ายครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับหมายเลข เอ สี่ นะครับอ้ายปลดหนี้ค่ายทะเลหลวงนะครับเราอยู่กับน้องเบนนะครับ
ครับ
อ่าสำหรับอ้ายปลดหนี้นี้เป็นวัวมาจากที่ไหน
ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
เอ่ออายุ
ห้าปีครับ
ห้าปี ลักษณะการชนเป็นไง
จนไปหน้าไปหลังมีไปเขามั่งครับ
อืมสำหรับ เอ สี่ นี้ก็จะทำการชนวันที่ ยี่สิบห้า นี้เนาะ
ครับ
ก็เชิญชวน เอฟ ซี หน่อย
ขอเชิญชวน เอฟ ซี พี่น้องสุโขทัยและชาวใต้ทุกคนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ปลดหนี้ด้วยครับ
ครับเดี๋ยวเราเราดูสภาพความพร้อมของหมายเลข
ครับผม
เอ สี่ นะครับปลดหนี้นะครับ ไอ้ปลดหนี้ค่ายโคทะเลหลวงนะครับ ก็เป็นวัวสไตล์ไปหน้ามาหลังนะครับ
น้องไอ้ทองครับ
เป็นน้องไอ้ทองนะครับ
ครับ
ไอ้ทองแชมป์สี่ร้อยยี่สิบเนาะ
ครับ
อืมนะครับ เป็นน้องชายไอ้ทองนะครับ มาจากทุ่งสงนครศรีธรรมราช สไตล์การชนไปหน้ามาหลังนะครับ จะทำการชนวันที่ ยี่สิบห้า นี้
ครับ
กับ
กับเจตีค่ายโกคุณกูครับ
อ่ากับแดงงามเศรษฐีนะครับค่ายโคคุณครูนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับ ให้กับอ้ายปลดหนี้ค่ายโคทะเลหลวงนะครับ ครับก็ตอนนี้เราอยู่กับผู้สมัครวัวรอบสามร้อยแปดสิบกิโลนะครับ หมายเลข บี หนึ่ง นะครับโหนดงามศรีธนนชัยไอ้เฮงค่ายโคสวนปาล์มนะครับเราอยู่กับควานโอนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับควานโอมองกล้องครับอ่าโหนด
ครับ
ไอไอเฮงนี้อายุเท่าไหร่
ประมาณห้าปีกว่าครับ
ห้าปีกว่า เป็นวัวมาจากที่ไหนครับ
เป็นวัวใต้ครับ แต่ว่ามาโตที่ภาคเหนือซื้อมาจากเจดิโคครับ
อ๋อเจดีโคจังหวัดตากของเรานี่เองนะครับสไตล์การชนของไอเฮงเป็นไงบ้างครับ
ไปหน้ามาหลังครับ
ไปหน้ามาหลังเรียนเชิญ เอฟ ซี หน่อย
ครับก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี จังหวัดตากแล้วก็พี่น้องชาวม้งจังหวัดจังหวัดตากแล้วก็เจดิโค แล้วพี่น้องทางใต้ด้วยนะครับ มาร่วมเชียร์เจ้าเฮง หัวรอบ สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัม วันที่ ยี่สิบหก นี้ครับ
ก็สำหรับไอเฮงนี้ก็จะเจอกับบักกากนะครับบักกากค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพความพร้อมของไอเฮงกันครับ ครับนี่เป็น ไอเฮงนะครับ ผู้สมัครบอลรอบหมายเลข บี หนึ่ง นะครับ โหนดงามศรีธนนชัยนะครับ ไอเฮงค่ายโคสวนปาล์มนะครับ จะพบกับลังศาสตร์แสนพยัคฆ์บักกากนะครับค่ายโคทุ่งแสงเดือนวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ก็เรียนเชิญ เอฟ ซี นะครับ บนดอยนะครับ เจดีโคนะครับ บ้านเก่านะครับมาร่วมมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับ โหนดงามศรีธนนชัยไอเฮงนะครับค่ายโคสวนปาล์มวันที่ ยี่สิบหก นี้ครับ ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับ วัวรอบสามร้อยแปดสิบกิโลหมายเลข บี สอง นะครับ ลังศาสตร์งามแสนพยัคฆ์ นะครับเราอยู่กับน้องเน็ตนะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อบักกากค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ ถามน้องน้องเน็ตนะครับว่าบักกากนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณเจ็ดปีได้ครับ
เจ็ดปีเนาะ
ครับผม
วัวมาจากจังหวัดอะไรครับนะ
นครศรีธรรมราชครับ
มาจากนครศรีธรรมราช อ่าสไตล์การชนเป็นไง
ชนเดินอัดแข็งแรงครับ จนครบ
ชนอัดแข็งแรงฝาก เอฟ ซี หน่อย
ฝาก เอฟ ซี ทางใต้นะครับ ช่วยมาเชียร์บักกากด้วยครับ วันที่ ยี่สิบหก ครับ
ยี่สิบหก มกรานี้เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมของบักกากนะครับ บักกาก ค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ จะพบกับค่ายโคสวนปาล์มนะครับ อันนี้บักกากนะครับ ค่ายโคทุ่งแสงเดือน วันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ก็เรียนเชิญ เอฟ ซี ของค่ายโคทุ่งแสงเดือนนะครับ มาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจนะครับวัวรอบรุ่น สามร้อยแปดสิบ กิโลครับ สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ จะพบกับไอ้เฮงนะครับ ค่ายโคสวนปาล์มวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ เรียนเชิญนะครับ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับปากกาครับ
ครับ
ครับ
มามาฝั่งนี้อ่ะแกอยู่ฝั่งนั้น
สวัสดี อ่าสวัสดีครับ เราอยู่กับหมายเลข บี สาม นะครับ ผู้สมัครวัวรอบรุ่น สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ เราอยู่กับขวัญตุ๊กนะครับ
ครับ
บี สาม ลายโอยัวค่ายโคทนายเทพเนาะอ่าเป็นวัวมาจาก
เจดีโคครับผงเดียวกับคิงคอง
อ่าอายุ
อายุสี่ปีกว่าครับ
อ่าลักษณะการชนเป็นไงครับขวัญตุ๊ก
ลักษณะการชนมีปลายมียอด ที่ซ้อมปั้มรอบสองมีปลายมียอดนะครับ แข็งแรงเป็นงัวแข็งแรง
อืม
เป็นงัวเป็นงัวกดขึ้นบน
อืมทายา
ถ้าเกิดให้ข้างผมก็ทอติดรั้วแล้วครับ
อืมทายาทคิงคอง
ครับทายาทคิงคองครับ
เนาะ อ่าเป็นฝูงเดียวกับคิงคองก็ฝาก
ครับ
เอฟ ซี หน่อยเรียนเชิญ เอฟ ซี มาร่วมมาเชียร์
เอฟ ซี จากเจดีโคหรือจากบนดอยครับ ที่เป็นแฟนเพจของคิงคอง หรือว่าน้องคิงคองติดตามวันที่ ยี่สิบหก นี้ครับ รู้ผลแน่
ครับก็เดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมของลายโอยัวกันครับครับก็นี่เป็นสภาพความพร้อมนะครับของลายโอยัวนะครับ ที่จะทำการแข่งขันวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ กับนินแสนรักนะครับของลุงชัยนะครับ ลุงชัยนครไทย ก็เรียนเชิญ เอฟ ซี ของลายโอยัวนะครับ บ้านเจดีโคนะครับบนดอยนะครับมาร่วมมาเชียร์เป็นกำลังใจให้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ รอบบ่ายลายโอยัวค่ายโคทนายเทพครับครับตอนนี้เราก็อยู่กับหมายเลข บี สี่ นะครับ นินแสนรักชื่อเล่นตะวันเนาะ
อ่าตะวัน
ค่ายโคลุงชัยนครไทย
ใช่
ครับก็สำหรับวัวตัวนี้เป็นวัวมาจากที่ไหนครับ
นครศรีธรรมราช
อายุประมาณเท่าไหร่
หกปีครึ่ง
หกปีครึ่งสไตล์การชน
ก้าวเข้าออกออกเดินหน้าเดินหลัง แทง
แทงนะครับ
อ่า
ก็ฝากเชิญชวน เอฟ ซี หน่อย
ฝาก แควนเจ้าใต้และ แควนเจ้าเหนือ ถ้าเจ้าเหนืออยากจะกินลาบก็ มาเอาที่ใส่มารับรองเลือดได้เลย กินลาบกินลู่
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่บกรอบสอง
อ่าฝากอะไรถึงทนายเทพมั้ง
ฝากเอาหมอมาหลายๆคนหน่อยครับทนายเทพ
โอเค
กลัวได้ช่วยกันทำทัน
<laughs>
เดี๋ยวมันจะช็อกเสียก่อน
โอเค เดี๋ยวดูสภาพความพร้อมกันครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ถ้าเจอใกล้อื่นแค่แปดสิบห้าแต่ถ้าเจอ ของทนายเทพก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
วันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
อ่า
ก็เป็นสภาพความพร้อมนะครับของ นินแสนรักนะครับค่ายโคลุงชัยนครไทยนะครับ จะทำการแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับนินแสนรักค่ายโคลุงชัยนครไทยครับ